มาดูตัวอย่างที่ 6 เขาบอกว่าถ้าลำดับเลขคณิตมี a 1เท่ากับ 22 a 2เท่ากับ 35 จงหาพจน์ที่100ของลำดับ โจทย์ประเภทเนี้ยถ้าจะให้ง่ายที่สุดนะ ในการหาพจน์ที่ไม่เยอะๆอย่างเงี้ยต้องไปหาพจน์ทั่วไปก่อนก็คือ an จำได้ไหมว่า an ของเราเท่ากับเท่าไหร่ มันคือ a 1บวกด้วย n ลบ 1d a 1เรารู้แล้วนี่ไง ถ้าเราต้องการพจน์ที่100คือ a 100เราก็รู้ n แล้วเท่าไหร่ เรารู้ d ไหม ไม่รู้นะว่าคือเท่าไหร่ เราจะหาผลต่างร่วมนี่จากอะไร ก็เอาพจน์ที่มากกว่าคือ a 2เนี่ยลบ a 1มันจะได้ค่า d ออกมาแล้ว แสดงว่าค่า d ของเราเท่ากับ a 2ลบ a 1เลยเท่ากับ 35 ลบเท่าไหร่ 22 d ของเราคือ 13เราจะหา a 100ใช่ไหมก็เอาไปแทน a 100เท่ากับ a 1 a 1คือเท่าไหร่ 22 บวกด้วย n คือ 100 ลบ 1 คูณกับ d คือ 13 เลยเท่ากับ 22 บวก 99 คูณกับ 13 ก็ได้ 22 บวกกับ 1287เลยกลายเป็น 1309 ดังนั้นเราตอบไปเลยว่า a 100เนี่ยเท่ากับ 1309เรามาดูตัวอย่างที่ 8 จงหาพจน์ทั่วไปของเลขคณิตพจน์ทั่วไปจากข้อเมื่อกี้ an เท่ากับ a 1บวก n ลบ 1 d เรารู้ a 1เรารู้ d ไหม ไม่รู้ หาจากอะไรผลต่างรวม เอาพจน์ที่มากกว่าลบด้วยพจน์ที่น้อยกว่าที่อยู่ใกล้กันนะ ก็คือเอา2ลบ6ก็เหมือนเอา a 2ลบ a 1แล้วก็ a 3ลบ a 2แบบนี้นะ เสร็จปุ๊บได้เท่าไหร่ d ของเราเท่ากับลบ4พอรู้แล้ว d คือลบ4เราก็ไปแทนใน an an เท่ากับ a 1คือ6บวก n ลบ1คูณเท่าไหร่ลบ4คิดเลขแหละ กระจายเข้าไปแจกแจง ก็เป็นลบ4 n บวก4ก็ได้10ลบ 4n ดังนั้นเราก็ตอบได้เลยว่าพจน์ทั่วไปอ่ะคือ an ของเราเท่ากับ 10 ลบ 4n พอดูตัวอย่างเสร็จแล้ว ไปทำแบบฝึกหัด 3.1.2 หน้า 118 นะ ข้อ 3 4 5 6 และแบบฝึกหัดท้ายบทหน้า 157 ข้อ 2 ด้วยนะ แล้วอย่าลืมสแกน QR code ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ